ครับพ่อพี่น้องมื้อนี้พ่อใหญ่ปรากฏสั่งส่งมานะ นี่
บ่บ่เอานะนะนะ
ส่งที่เพิ่นได้นี่เบิ่งเนาะเบิ่งเบิ่งหัวมันหั่น นี่อันนี้ก็จะเป็นช่วงเก่านะสั่งมื้อวานสั่งมื้อวานประมาณตอนบ่ายเนาะ สั่งมื้อวานบ่ายสองนี่
ไม่เท่าเห็นไม่เท่าสิฮะ
พอมามื้อนี้ เก้าโมงฮอดป้านี่ส่งกันเข้านุ่งแล้วเนาะลองพื้อดีๆเบิ่ง พื้อดีๆพื้อดีๆ
บ่ทายนะ
ถ่ายแล้วให้หมู่เบิ่งนี่
ไผสิเบิ่งเฮา ก็ไปพวกเจ้าของนะ
อันแล้วถ่ายยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นเบิ่ง เดี๋ยวสิแคบหูไว้นี่ สิสิแคบหูไว้ เดี๋ยวจะส่งให้มันเลย อันนี้เราก็จะถ่ายให้เขาดูนะเพราะว่า ต้องให้เขาส่งมาให้เราใหม่ค่ากันใหญ่บ่ใหญ่ <laughs>
เดี๋ยวว่าสิถ่าย
เอา โอ้เห็นความชั่วลายนี่ เป็นส่งเก่าเนาะส่งเก่าที่เขาส่งมาให้ บัตรตัวที่เขาสั่งนี้ตัวที่สั่งนี่ โอ้อันนี้ พี่เขาบอกว่าจัดโปรเอาปลดล็อกมาเบิ้งเดี๋ยวสิให้เบิ้ง พี่เขาบอกว่าจัดโปรสี่สี่สี่โต้ร้อยนี่ แล้วก็ค่าส่งด้วย สี่สิบบาทก็เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบบาทพ่อใหญ่ปรากฏกับมาทั้งตื่นเต้น <laughs> ปกติสี่โต้มันออดถุงอาจสิใหญ่กว่านี้เนาะ
เออ
อันนี้ถุงก็น้อย เปิดมาได้แค่ถุงเดียว นี่ อันนี้นะพ่อพี่น้องนี่
นี่แหละข่อยสิสั่งมันนี่นะขอยบ่ยอมนะ
นี่ นี่ อันนี้นะที่สั่งมา
เฮ็ด สั่งแบบบ่เอาบาดนี้มันต้องคลิปเครื่องมันเลย
มันบอกว่าสี่โต้ร้อยนี่ก็เลยว่าจัดมาเลยสี่โต้ ใช่แหละสี่โต้ร้อยนี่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  นี่มันบอกว่าสี่ตัวร้อยนี่ นี่เนาะมันบอกว่าสี่ตัวร้อย ก็เลยว่าจัดมาเมื่อวานนี่สี่โต้สี่สี่ มันก็นี่เกินนี่เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งเนาะว่า มันเพจแท้หรือเพจปลอมวะ พ่อใหญ่ปรากฏเซ็งเลยตอนนี้โอ้ย มันบอกจะแล้วนี่ ฮ่ามันบอกเจ้า มันบอกเจ้านี่มันบอกเลยเข้าดูดูเพจเขาไม่ได้เลยนะทุกคน โอ้ มันบอกแล้วนี่ บ่ได้เลย <laughs> มันบอก
บอกจะได้บ่มีบ่ได้เปิด
มันบอก
บ่ได้เปิดสัญญา
แม่นบ่
บ่ได้เปิดเน็ตมันก็บ่ได้แต่ว่า
โอ้ <laughs> คิดว่ามันบอก เดี๋ยวโทรหามันหั่นแหละให้มันเคลียร์ใหม่ อืม ช่วงมันตรงปลูกเช่นได้ ได้บ่
นี่เด้
ใช้เขาเลย เขาเบิ่งโปรไฟล์มันหั่น
มันมีนะตัวเพจตัว
เออเขาเบิ่งเลยเดี๋ยวเขาเบิ่งว่ามันโพสต์อีสักแน่มันขายสักแน่มันเพจแท้หรือเพจปลอม
นี่เบิ่งในอันนี้มัน ใช่เลยตัวเพจ
บ่นะเบิ่งในบองเพจมันโหลดมองนี่บ่นี่เขาเบิ่งว่ามันโพสต์สักแน่ มันโพสต์ขายสักแน่มันเป็นเพจแท้เพจปลอมบ่ ผู้ติดตามเคพันบ่บ่ส่งแม่นดอกเพจอันนี้เพจเถวะเบิ่งเจ้าบ่เบิ่งหมู่คอมเมนต์นี่มันมีอยู่หมู่หมู่ชื่อนี่ตรงปกอยู่บ่มานี่ดิเคยสั่งแล้วได้เสื้อฮะเด้เคยสั่งแล้วได้เสื้อหรือเบิ่งนี่บางคนเขาบอกว่าเคยสั่งแล้วได้เสื้อโอ้ยช่วย <laughs> เสียได้ไหมนี่เป็นมืออาชีพบ่มัวเชิญนี่เพจมืออาชีพชัดๆเลยเขาบอกเพจมืออาชีพเอาแล้วพ่อใหญ่ปรากฏเจอจนได้นี่จุดท้ายโดนหลอกเลยบ่น่าเลยว่าปกติสั่งนี่แหละเพจมันก็ต่อไว้อีหลีไดผากผากระวังด้วยนะทุกคนนี่เป็นเพจมืออาชีพนะนี่
แซ่มันลงที่เจ้าก็ถ่ายเออให้เขาเบิ่งบริษัทน่ะเขาจะขายก่อน
นี่ นี่ระวังด้วยนะนี่นี่ ซื้อซื้อเพจแบบนี้นะทุกคนนี่ระวังกันด้วยห้ามซื้อด้วยเด็ดขาดนี่โพสแค่นี้เองโพสแค่บ่กี่โพสเองเนาะมีแต่โพสแต่ส่งกับอันนี้อย่างเดียวมันเฮ็ดแต่บ่เห็นตัวตนแบบคนเลยนะมีแต่แบบนี้ซื่อๆบ่แม่นแล้วเพจปลอมเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวจะถ่ายรูปเอานี่โอ้สี่ตัวร้อยนี่มันบอกหาตัวคนอื่นไปเรื่อย
ได้แล้วแหละ เอาบัดเฮาเก็บปลายทางเฮาก็บ่จ่ายเงินบ่ได้บ่
ฮะ
เฮาบ่จ่ายเงินนำพวกมาส่ง
มันอยู่ไกลๆนี่มันก็สิเสียจักบาทเสียแค่สิบ สามบาทเองค่าส่ง
หั้นแหล้วเฮาบ่เสียให้อะนะเฮาบ่บ่น่าสิเปิดเบิ่งบางอย่าง
อ้าว บ่ฮู้แหล้วมันน่าเฮาสิแก้ก่อนเฮาน่าสิแก้ก่อนคันแก้ก่อนตลาดเลยเออให้มันมันอยู่หั่นแก้ก่อนเปิดหั่นจะต้องสั่งใหม่ประมาณจักอันพันตู้รอบนี้แล้วก็ให้มันมาส่งเอาพันตู้บอกมันลองบ่
แค่ก็ตีกลับคืนนั่นแหละ บ่
เอาเอาพันตู้แล้วก็แก้อยู่หั่นเลยโลดเอาเบิ่งสี่ตู้ได้ซำนี้วะได้ตู้เดียว
ตัวเดียวก็ส่งอันนี้ก็ใครนะส่งหกส่ง
โอ้ขอบคุณเจ้าเด้เสียเงินจะซื้อร้อยห้าสิบ <laughs> เสียได้บาท
ค่อยคุยเสื้อ
ตอนนี้เฮาก็ส่งอันนี้ไปให้มันแล้วนะพ่อพี่น้องส่งไปเลยเนาะแต่มันก็อ่านซื่อมันบ่ตอบเลยนะนี่พอมันได้เงินแล้วนี่มันฮู้ว่ามันได้เงินแล้วเนาะมันก็บ่ตอบเลยนี่มันอ่านได้แต่ส่ำนี้มันก็บ่ตอบนี่โอ้สุดยอดเลยเนาะพ่อใหญ่ปรากฏช่วยเลยรอบนี้เสียได้
บ่เป็นหยังดอกร้อยเดียวเป็นพัน
ร้อยหนึ่งมันบ่อ่านเลยอันตินี่
ว่าก็อย่างนี้แหละ
เอาพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อ